มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในการสร้างโอกาสสู่อนาคต ด้วยความสามารถที่เป็นเลิศ และความรับผิดชอบต่อสังคม ในนามของคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคน เข้าสู่รั้ว เอ็น อี ยู มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มุ่งในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสูง มีจิตสาธารณะ เป็นคนเก่ง คนดี ต่อสังคม มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของประเทศไทย และเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่งของภูมิภาค นั่นคือความภาคภูมิใจที่เกิดจากความทุ่มเทของคณาจารย์ ของบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในโอกาสวันปฐมนิเทศนักศึกษา ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเราควรจะได้พบกันที่มหาวิทยาลัย แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้เราต้องพบกันผ่านสื่อออนไลน์ และคิดว่าเร็วๆนี้เราจะได้พบกันที่มหาวิทยาลัย ในการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษานั้น ก็อยากจะฝากนักศึกษาว่าเมื่อก้าวเข้ามาสู่รั้วของมหาวิทยาลัยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องปรับตัวก็คือในการเรียนการสอนในยุคดิจิทัล สิ่งที่นักศึกษาจะต้องมีในตัวเองคือการเป็นผู้นำในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง อันนี้คือประโยคที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ นั่นหมายความว่าในการเป็นผู้นำในการพัฒนาตนเอง เมื่อเราก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องคิดสิ่งแรกเลย เมื่อเราก้าวมาเรียนที่นี่ เราเลือกหลักสูตรอะไร เรามีเป้าหมายในการเรียนอย่างไร นั่นคือสิ่งแรกต้องกำหนดเป้าหมายในการเรียนให้ชัดเจน ว่าเมื่อคุณมาเรียนที่มหาวิทยาลัยภาคแล้ว คุณต้องการเป็นอะไรหลังจากจบจากที่นี่ และที่นี่จะเป็นแหล่งที่สร้างบ่มเพาะให้คุณเป็นคนเก่งตามเป้าหมายของคุณ เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว สิ่งที่อยากจะฝากอย่างที่สองก็คือ Life it นั่นคือคุณจะต้องอยู่กับสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณกำหนด สิ่งที่คุณเซตไว้ นั่นหมายความว่าแต่ละปี แต่ละเดือน แต่ละวัน คุณจะต้องคิดถึงเป้าหมายของคุณอยู่ตลอดเวลาว่า การที่คุณมาเรียนที่นี่ คุณอยากเป็นอะไร อยากประกอบอาชีพอะไร หลังจากที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณคิดคุณก็จะต้องถ่ายทอดออกมาในแต่ละวัน และคุณจะต้องทำมันให้ได้ นั่นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการฝึกทักษะของตัวเอง การฝึกทักษะของตัวเองนั้นทำได้โดยตัวนักศึกษาเอง นั่นหมายความว่า ในแต่ละวันเราจะต้องคิดว่าเราจะทำอะไร และเราจะต้องมีการค้นหา ซึ่งปัจจุบันนี้ในการที่จะเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ได้จากหลายแหล่ง มีแหล่งความรู้ให้เรามากมาย มหาวิทยาลัยจะเป็นแหล่งเสริมสร้างให้คุณ พร้อมที่จะเรียนรู้ในทุกๆด้าน ทางมหาวิทยาลัยก็มีการเตรียมรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดรับกับยุคดิจิทัล ซึ่งเป็นยุคของพวกเรา สุดท้ายนี้ ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ช่วยโปรดดลบันดาล ให้นักศึกษา ทุกระดับทั้งระดับปริญญาตรีระดับบัณฑิตศึกษา ในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเปี่ยมด้วยพลังสมอง พลังปัญญา พลังความคิดในการที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไป